สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีพิจิกนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่กำลังอยากจะเข้ามากลืนกินคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ ไพ่ nymph magician นะคะ ว่าไพ่จะบอกลักษณะนะคะ อะไรในตัวเขาบ้าง 5 ใบนะคะ ลักษณะภายนอกของคนคนนี้ คนคนนี้มีตาสีน้ำตาลนะคะ ตาสองชั้นก็ได้ มีผมหยักศกนะคะ มีผมหยักศก เป็นคนสูงผอมนะจ๊ะ หรือเป็นคนสูงหุ่นนักกีฬาก็ได้ ก็คือออกแนวสูงๆแหละเนาะนะ เพื่อนๆอาจจะเจอลักษณะของเขา1ใน5ลักษณะที่กล่าวมานี้ก็ได้นะคะ เรามาดูกันที่ พลังงานตัวตนของเขานะ10ถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎหรือว่าราศีพิจิกก็ได้ คนคนนี้ดูแล้วเป็นคนที่มาจาก ครอบครัวอบอุ่นนะคะ จากครอบครัวหรือเขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วก็มีบุตรแล้วด้วยนะคะ อาจจะเป็นไปได้เนาะ Justice นะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานที่ถูกต้องตามกฎหมายมาแล้ว เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรให้มัน อยู่กับความถูกต้องให้ชัดเจนนะคะ ให้ชัดเจนให้ถูกต้อง The Hermit The Hermit มองว่าคนคนนี้เขาขี้เหงานะคะ เขาขี้เหงา แม้รอบตัวเขาจะมีคนอยู่เยอะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเหงา แล้วก็ค่อนข้างเปล่าเปลี่ยวพอสมควรนะคะ2เหรียญ เหมือนฐานะทางการเงินของเขาตอนนี้ค่ะ เหมือนกับแบบว่า มันเป็นเงินหมุนนะคะ มันเป็นเงินที่เหมือนเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้มีเงินเก็บนะคะ ต่อให้เขาหามาได้มากมายแค่ไหน ก็เหมือนไม่พอกับรายจ่ายนะ10ไม้เท้า เป็นคนแบบสู้ชีวิตพอสมควร มีเรื่องหรือว่าภาระที่ต้องให้แบกรับพอสมควรนะคะ เขามีภาระหลายทางพอสมควรเนาะ 3ดาบ อยู่ในสภาวะของการ ความเศร้าความดิ่งความเสียใจนะคะ เหมือนอาจจะเพิ่งเลิกลามาก็ได้นะคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนาะ กำลังมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ The Hierophant บางอย่างเปลี่ยนแปลงโชคชะตาฟ้าลิขิตกำลังเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเขานะคะ โอ้ขอบคุณที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีด้วยนะคะชีวิตของเขาเนี่ย แถวแรกนี่คือหนักเหมือนกันแต่พอมาแถวที่2คือพลังงานของเขามันจะกำลังจะเปลี่ยนนะคะ เขากำลังจะพบ อะไรที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นนะเนี่ย สองไม้เท้ามีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับเขามีการพัฒนาอะไรต่างๆในชีวิตเขามากยิ่งขึ้น โอ้สี่ไม้เท้า การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะคะเขาน่าจะเจอสองไม้เท้าสี่ไม้เท้าคู่คิดนะคะ คนที่จะร่วมก้าวเดินแล้วก็ช่วยกันนะคะ ประคับประคองนะคะชีวิตไปได้นะคะ6ไม้เท้า เขาคนนี้อาจจะเป็นคู่คิดคู่ใจของเพื่อนชาวราศีพิจิกจากแดนไกลก็ได้นะคะ เขาและคุณอาจจะนำชีวิตดีๆหรือข่าวดีมาให้กันและกันก็ได้นะคะถ้าหากว่าได้มาโคกันได้มาดิวกันอาจจะพลิกชีวิตให้เป็นด้านที่ดีก็ได้ เนาะทีนี้เรามาดูพลังงานนะคะ ระหว่างเพื่อนๆชาวราศีพิจิก กับเขาคนนั้นกัน โอ้พลังงานขึ้นมาดีเหมือนกันนะคะ1ถ้วยนะคะได้มีการเริ่มต้นนะคะได้มีโอกาสเปิดโอกาสพูดคุยนะคะ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีๆนะคะ โอ้ นะ1ถ้วย2ถ้วยคิดว่าน่า จะดิวแล้วก็คลิกกันด้วยดีแหละนะคะ เหมือนดิวแล้วก็เหมือนคลิกกันพูดกันคุยกันถูกคอโอเคนะคะ Justice นะคะ Justice ในการดำเนินความสัมพันธ์นะคะมันก็จะ เป็นไปในรูปแบบของแบบเหมือนความถูกต้องนะคะ ถูกต้องชัดเจนเปิดเผยนะคะรวมถึงแบบ ต่างฝ่ายน่าจะต้อง เหมือนปรับตัวนะคะเข้าหากันมากยิ่งขึ้นนะคะ คนคนนี้นะถ้าเขาไม่ใช่แฟนเก่าของเพื่อนๆนะคะ เขาก็ต้องเป็นคนที่ดูแล take care นะคะหรือมีความใส่ใจในคู่รักของเขาเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะคะ พระราชาถือดาบ แต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังนะคะในการ ดิวในครั้งนี้อาจจะต้อง ระวังในเรื่องคำพูดนะคะ ที่แสดงออก นะคะเช่นแบบการพูดตรงเกินไปนะคะหรือใช้คำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมากเกินไปนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนาะ10เหรียญนะคะก็ดูเหมือนว่า เขานะคะก็อยากจะได้คุณเข้ามาเป็นคนในครอบครัวนะคะเพราะเขามองดูแล้วว่าคุณน่าจะให้ความรักความอบอุ่นกับเขาได้นะคะ3ถ้วย มีการเฉลิมฉลองยินดีในการสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วก็ เหมือน มีโอกาสที่จะมีบุตรร่วมกันเร็วๆนี้ด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีมีไฟนะคะไฟร้อนแรงนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยไฟร้อนแรงไฟรักด้วยนะคะ The Lover ด้วยไฟรักอันร้อนแรงคือคุณและเขาเนี่ยดูแล้วจะถูกพันธนาการทางด้านหัวใจเนี่ย ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะด้วยความรู้สึก ลุ่มหลงในความรักทั้งคู่ Wheel of Fortune นะคะ เนี่ยพระราชากับพระราชินีขึ้นไปเฉลิมฉลองนะคะ ไม่สนใจใครละนะคะคู่ของคุณเนี่ยมีเฉพาะคุณและเขาแค่นั้นนะคะคนอื่นใครมาเป็นตัวแปรนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะเชื่ออะไรในใครแล้วแหละนะคะ สามเหรียญนะคะ เป็นการดีลที่ มีการวางแผนอนาคตนะคะ ด้วยดีมากๆเลยนะคะ ทั้งทางด้านการเงินแล้วก็ครอบครัวนะคะรู้สึกว่าเขาจะวางแผนไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเขาที่เคยแย่ๆถ้ามาเจอคุณนะคะก็อาจจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆชาวราศีพิจิก หรือเพื่อนๆของเรานะคะไปเจอเขาก็อาจจะพลิกเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตเลยก็ได้เช่นเดียวกันพลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆราศีพิจิกของเรากับเขาคนนี้ก็ได้แล้วก็ในการทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้ หรือ LINE แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้การใส่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ